ด่าแม่เพื่อนเป็นบาปไหม
ถาม การที่สนิทกับเพื่อนขนาดด่าแม่ยังหัวเราะเล่นกันได้นั้น เป็นบาปเหมือนอย่างศัตรูด่าแม่กันหรือเปล่าครับ ผู้หญิงมียางอาย ฉะนั้น เมื่อนำคำด่าทางเพศมาใช้กับมารดาของฝ่ายที่อยากด่า จึงหมายถึงการปรักปรำว่าแม่หากคนถูกด่าเคารพเทิดทูนมารดาของตนอย่างสูงสุด พอได้ยินคำเผ็ดแสบนั้น ทนได้ยาก นั้นเข้าก็ย่อมเป็นการโหมไฟโทสะให้ลุกโพลงขึ้นอย่างแรง ขนาดหน้ามืดชั่ววูบ ยิ่งแทงคนด่าแบบลืมอนาคตได้เดี๋ยวนั้น ทีนี้ถ้ากลับกัน หากทนได้มาก หรือเห็นเป็นเรื่องล้อเล่นไม่ถือสา ก็แสดงถึงสัมพันธภาพที่สนิทสนมอย่างเหลือเกิน เหล่าชายหญิงจึงมักนิยมแสดงความสนิทเป็นที่สุด ด้วยการด่าพ่อล่อแม่กันอย่างสนุก คำด่านั้น ถ้าไม่เจืออยู่ด้วยความประคิดทุสดาย ก็แปลว่าไม่ใช่กรรมที่ยืนอยู่บนโทสะเต็มเม็ดเต็มหน่วย ฉะนั้น เทียบน้ำหนักบาปแล้ว ระหว่างด่าเพื่อนเล่นๆกับด่าศัตรูจริงๆ จึงต่างกันมาก เรียกว่าเป็นคนละเรื่องกันเลยทีเดียว อย่างไรก็ตาม แม้คำด่าจะอาศัยสายสัมพันธ์ที่สนิทแน่นแฟ้นเป็นพาหะ อย่างไรจิตก็คิดถึงคำไม่ดี คำที่ปรุงแต่งให้จิตเป็นอกุศล ผลไม่ดีย่อมเกิดขึ้นในทางใดทางหนึ่ง และที่เห็นชัดเจนคือ คุณแสดงให้ตนเองและเพื่อนเห็น ว่าคุณให้ความสัมพันธ์กับความสนิทเกินกว่าความเคารพแม่ตัวเอง สรุปคือการด่าแม่เพื่อนก็ดี หรือการปล่อยให้เพื่อนซี้ด่าเลยเถิด โดยไม่ห้ามปรามก็ดี ถือว่าเป็นการแสดงความไม่เคารพแม่ตัวเองอย่างหนึ่ง ผู้ไม่เคารพย่อมไม่ได้รับการเคารพ โดยการผู้ไม่เคารพบุคคลนั้นควรเคารพอย่างยิ่งย่อมรับผลถึงขนาดโดนดูถูกเหยียดหยาม หรือถึงขั้นประณามอย่างแรงโดยไม่ต้องมีความผิดที่สมน้ำสมเนื้อครับ